เออหวัดดีเด้อครับนี่ก็คือพ่อใหญ่นั้นนิทานก้อม บาดนี้ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ พนักงานผู้นำนายช่างเพิ่นมาจากบริษัทเพิ่นก็ สิมาสาธิตการเกี่ยวข้าวคือว่าออกรถเกี่ยวมาแล้วนี่
ตู้เครื่องเด้อเลยครับแพง
ต้องให้สาธิตซะก่อนนี่มันมันมันค่อยเกี่ยวข้าวได้ เออก็เบิ่งไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิท้ายเบิ่งการ ที่ว่าเพิ่นสิพาเกี่ยวแบบใด เออลักษณะการเกี่ยวข้าวใหม่คือว่าออกมาใหม่นี่มันสิบ่ทันเป็นหยังเด้ คันบ่ได้สาธิตซะก่อนนี่ก็สิบ่ฮู้เด้ นี่ล่ะบรรยากาศนี่พวกนายช่างเพิ่นมาจากบริษัทพุ่นละ ใช่เจริญเจริญใช่พุ่นละจากละเอียด เออมื้อนี้เพิ่นสิมาสาธิตนะครับ บัดนี้ผมก็เลยเป็นผู้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแฟนคลับทั้งหลายนี่ล่ะเบิ่ง เดี๋ยวก็คอยติดตามเบิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวผมคอยโพสต์ไปให้ เบิ่งไปเรื่อยเด้อครับพี่น้องนี่สถานที่ <coughs> สถานที่มองไอ้นั่นรถวันตอนนี้ คือว่าน้องเออเขาประจำอยู่นี่ ผมบอกรถว่าให้แล้วให้เขาดำเนินการอยู่นี่นะครับ เออ เออเดี๋ยวนี้ช่วงนี้กำลังสาธิตอยู่ว่าการเกี่ยวแบบใดแบบใดนะครับ
แม่นครับ
เอออีกจักน้อยอีกจักจักคู่หนึ่งเดี๋ยวผมก็สิ ย่ามเวลาเพิ่นลงไปเกี่ยวเขาเดี๋ยวผมจะไปไปไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับเด้อ เออ
บ่ต้องรุ่นนี้บ่ต้องเร่งมันบ่แต่ว่าแต่ว่ารุ่นเฮาน่ะมันจะเร่งขึ้นนิดๆแล้วก็ค่อยตึ๊กตึ๊กออกขึ้นมานะ
อืมนั่นน่ะนายช่างเพิ่นกำลังสาธิตอยู่ครับ
ครับครับ ตัวตัวนี้ก็สำคัญอยู่เคยเห็นเขาเปลี่ยนอยู่ตัวนี้
นี่ก็สร้างหนึ่งเด้อนี่นี่สร้างหนึ่งคือว่าเพิ่นเก่งทั้งสองนะจักมันผู้ใดเก่งกว่ากันคักๆดอกผมก็บ่ฮู้นะแนวเพิ่นอยู่ในบริษัท อันนั้นก็คืออยู่นี่ก็คือไอ้ผู้ใหญ่บ้านในบ้านนี่ล่ะ เออในบ้านนี่แหละเพิ่นคุ้มอยู่ในแถวนี่แหละผมก็ เป็นคนอยู่ละเอียดพุ่นเด้ครับผมก็อำเภอเสลภูมิเนาะอยู่แถวบ้านนาโพพุ่นนะ แล้วบ้านนี้ก็มาออกรถให้น้องอยู่พี่เขาก็สิเกี่ยวอยู่ทางพี่ละ นี่แหละสถานที่หน้าเขาเจ้าก็ได้เขาเจ้าก็สิรับ เกี่ยวไปเบิดละน้ำแถวนี่ก็ได้เออกันพี่น้องอยู่น้ำมูนี่เห็นก็มาติดต่อกับเพิ่นก็ได้เด้อ เออ พอเสิร์ชพอเสิร์ชกันซื้อได้วงเล็บไอ้อยู่น้ำแถวนี่เขาเจ้าสิเอิ้นว่าพ่อโปกก็ได้หรือว่าเสียโปกเขาเจ้าก็สิเอิ้นไปทำนองนี่ล่ะ เออ เออเอา โอเคเด้อบาดนี้เด้อเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องจังน้อยเวลาเขาเราลงไปสาธิตเกี่ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งที่อีกที่นึง เออ นี่แหละเงี้ยนพ้นก็ได้ เอาสวัสดีครับพอแล้ว